สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลากำหนดให้ 14 จังหวัดภาคใต้ดำเนินการขับเคลื่อนแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรประจำปี 2566 โดยใช้กระบวนการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่เป็นนกลไกหลักของการทำงาน มุ่งเป้าพัฒนาสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง สอดรับกับนโยบาย BCG โมเดล สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสจึงได้กำหนดการพัฒนา ทุเรียนบางนารา มูลค่าสูง ภายใต้การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ จากภูมิศาสตร์ของต้นกำเนิดแม่น้ำสายบุรี แหล่งกำเนิดแร่ทองคำ สร้างความอุดมสมบูรณ์ หล่อเลี้ยงตลอดสายน้ำ 9 อำเภอ ส่งผลให้ผลผลิตของทุเรียนบางนารา พันหมอนทองของนราธิวาส มีความอร่อยและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อยกระดับทุเรียนบางนาราให้มีคุณภาพ โดยบูรณาการ งาน งบ ระบบและคน ภายใต้งบประมาณของกรมส่งเสริมการเกษตรกว่า 800,000 บาท เพิ่มศักยภาพการผลิต และพัฒนาคุณภาพ ส่งเสริมให้เป็นสินค้า GI เพื่อให้ทุเรียนบางนาราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนรักทุเรียน ผ่านการทำงานภายใต้การส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ 6 ขั้นตอน มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้าน เช่นข้อมูลพื้นฐานการเกษตร ข้อมูลสถานการณ์การผลิต มีการแลกเปลี่ยนระหว่างเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ เพื่อร่วมกำหนดแนวทางการพัฒนาทุเรียนบางนารา สร้างกระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกคนเกิดการกำหนดเป้าหมายร่วมกัน สู่การจัดทำเป็นแผนพัฒนาการเกษตร ใช้เวทีชุมชน สร้างความสัมพันธ์ของเกษตรกรและภาคีเครือข่าย ให้เป็นพื้นที่พบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการพัฒนาทุเรียนบางนารา เกิดการร่วมกันกำหนดรูปแบบการบริหารจัดการทุเรียน ตามบทบาทและภารกิจ เป็นเครือข่ายที่ช่วยเสริมพลัง สร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืน จับมือหน่วยงานภาครัฐ ภาคการศึกษา เอกชน บูรณาการการทำงานร่วมกัน ทั้งด้านประสิทธิภาพการผลิต การรวมกลุ่ม และการตลาด ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ ร่วมกันกำหนดแผนพัฒนาระยะยาว เกิดการกระจายผลประโยชน์สู่ชุมชน จากผลการดำเนินงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส สามารถส่งเสริมให้เกษตรกร ผลิตทุเรียนบางนาราที่มีคุณภาพ เกิดการรวมกลุ่ม พัฒนาทั้งด้านการผลิตและการแปรรูป สร้างผู้ประกอบการในพื้นที่ เกิดการบูรณาการของภาคีเครือข่าย ส่งผลให้ปี 2566 มีรายได้มูลค่ากว่า 3,000 ล้านบาท ทุเรียนบางนารา ทุเรียนสายแร่ทองคำ จึงเป็นความสุข และความภูมิใจของชาวนราธิวาส
ทุเรียนบางนราทุเรียนสายแร่ทองคำของดีของร้อยจากชายแดนใต้ เย้